โอเค สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำให้รู้จักกับใบจาก ใครรู้จักใบจากมั่ง เป็น พืชที่ผลิต ที่ปลูกในภาคใต้ มาเจอกับ ยาเส้น วิธีม้วน เอายาเส้น ใส่ในใบจาก ม้วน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 เข้าไป นี่เป็นลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวทำไงต่อ อยากรู้ไหม แต่กับอันนี้ แล้วก็จุด อืม แล้วก็ดูด ขุม <coughs> แล้วก็ไอ <coughs> พอ ขอบคุณครับ